นาทีค่ะคุณผู้ฟังวันศุกร์วันนี้วันที่หลายๆคนก็ ขอเพลงอมจงรวย ขอพี่ขอเพลงรอพี่ก่อน <laughs> คือทั้งหมดคือฟิลรู้สึกว่ารอพี่ก่อนนะเดี๋ยวงวดหน้าพี่จะรวย
ลักษณะไม่ประสบความสำเร็จกับการลงทุน
<laughs> อันแน่นอนเป็นคนส่วนใหญ่ <laughs> ตัวเห็นใจทุกคนเลยบางคนบอกว่าอุ้ยตาเขียนเลขนี้แล้วแต่แค่ไม่ได้ซื้อเท่านั้นเอง
อือฮึ
จดใส่กระดาษไว้ก็คนเรามันก็อย่างนี้แหละคุณผู้ฟัง
จริง
คนดวงมันจะไม่โดนอ่ะ เขียนอะไรอ่ะมันก็ไม่โดน
ใช่
มันก็จะมีสิ่งดลใจให้เราไม่ซื้อ
อืม
เออแต่บางคนมันจะโดนนะ เขียนเล่นๆน่ะเขียนผิดเขียนสี่เป็นเจ็ดมันออกสามเจ็ดอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหบทจะได้ตังค์มันก็ได้
ก็ได้เป็นแบบรู้งี้
แล้วทำไมเราต้องเขียนดีกว่าเออประเด็นอยู่ที่ทำไมเราเขียนผิดเออชื่อลอตเตอรี่มีเขียนผิดว่ะเออเอาสิคนเราจะแก้ตัวกันไปทางไหนนะเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันไว้หลายเรื่องนะคะมีทั้งเรื่องของ
<chuckles> อืม ครับ บุลลี
อ่าบูลลี่มีทั้งเรื่องของ call center ที่มีการทักมาแปลกๆนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งคุณผู้ฟังก็แชร์มาน่าสนใจบอกว่าบูลลี่อ่ะเคยทำกับคนหนึ่ง
อืม
คือเขาอ่ะโดนคนอื่นแซวบ่อยแต่เขาก็เหมือนไม่ได้โกรธแล้วก็ยังหัวเราะตอบด้วยอ่ะ
อืม
ทีนี้พอเราไปแซวเขาบ้างเจ้าตัวเขาสีหน้าไม่ดีเลย
อืม
แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแต่เราก็รู้สึกแย่ไปเลยบางครั้งถ้าใครพูดถึงแล้วรู้สึกไม่พอใจควรบอกความรู้สึกตัวเองออกมาได้เลยนะคะว่าไม่ชอบไม่พอใจ เพราะบางทีเราแซวเขาแค่รู้สึกสนุกนี่ไง
อืม นี่แหละๆ
เราแค่รู้สึกสนุก
อืม เขาไม่ได้สนุกด้วย
เขาไม่สนุกแต่เราเข้าใจว่าเขายังสนุกกับคนอื่นได้
อืม
ทำไมเขาถึงสนุกกับเราไม่ได้
อืม อืม มันมีเรื่องสถานะนะอืม
ละมันก็เลยอาจจะทำให้เราไปมองว่าแทนที่เราจะมองตัวเองว่าฉันไม่น่าพูดกลายเป็นว่าถ้าเธอไม่ชอบเธอพูดสิ
อืม อืม
ก็เป็นไปได้อีก
อืม
ทำไมเขาสนุกกับคนอื่นเขาไม่สนุกกับฉันผ่านไปเรื่องอื่นอีก
อืม อืม อ แปลว่าเขาอาจจะไม่คิดว่าคนที่เล่นนั้นเป็นคุณก็ได้หรือเปล่า
หรือเปล่าเขาผิดหวังหรือเปล่าหรือ
อืมเขาผิดหวังหรือเปล่า
เขารับได้ห้าครั้งแล้วเราเป็นครั้งที่หกพอดี
อืม อาใช่
หรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆแต่
อืม
เออก็ แต่อันเนี้ยเขาเขาก็บอกอยู่นะคะเขาไม่ได้พูดด้วยคำพูดแต่เขามองกลับมา
อืม ใช่ อืม
นั่นแปลว่าเออเขาไม่ชอบ
อืม
ก็แค่ไม่ทำเท่านั้นเองนะคุณผู้ฟังก็แค่ไม่ทำอีก
ใช่ๆอย่าทำอีกอืม
มันพูดยากค่ะมันก็ทุกคนต้องค่อยๆปรับตัว
ใช่ครับ
ทุกฝ่ายคนที่โดนก็มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาบอกได้ว่ารู้สึกไม่โอเค
อืม อืม
และในยุคสมัยนี้มันพูดง่ายขึ้นนะเมื่อก่อนลองลุกขึ้นมาพูดสิจ๊ะ
อืม
นี่ปัญหาเยอะ
เออ เรื่องแค่นี้
เออเล่นแค่นี้เล่นไม่ได้วันหลังไม่เล่นอะไรด้วยแล้วเว้ยแล้วพานงอนอ้าวไอ้นี่
อืม อืมอืม อืม
น่ารำคาญในคนพวกนี้ไม่รู้จักฟังคนอื่นนั่นแน่โกรธอะไรเขาอีกเรา
อืม อืม
คือประเด็น คนที่โดนพูดได้หมดนะคะ ก็ร้องขอดีๆ
ใช่ครับ
ร้องขออย่างอย่างดีๆว่าเฮ้ยขอเหอะอันนี้ไม่ชอบจริงๆ
อืม
เรื่องอื่นไม่มีปัญหาไม่ได้โกรธอะไรเลยเป็นเพื่อนกันได้เล่นได้หลายเรื่องนะแต่เรื่องนี้มันไม่ได้
อืม อืม
แต่ถ้าเราเจอคนมนุษย์ประเภทหนึ่ง เขาก็จะหูซ้ายทะลุหูขวาหูหมาทะลุหูแมวอ่ะ
อืม
ก็คือไม่ฟังแล้วก็จะมองเราเป็นแบบนี้ต้องทำใจไว้อีกแบบ มันมีคนหลายแบบในโลก
ใช่
ไม่ได้บอกว่าพูดแล้วจะสำเร็จ
ถูกครับ
หรือเปล่า
เราก็เลือกคบได้เหมือนกันนะเพื่อนน่ะอืม
อืมมีสิทธิ์คบในและเราไม่จำเป็นต้องเลิกคบเขาทั้งตัวนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราคบเขาเป็นบางเรื่อง
ใช่
แล้วเรามี boundary ในบางจังหวะ
อืมใช่ถูกต้อง
ซึ่งซึ่งมันก็เป็นศิลปะในการใช้ชีวิตที่ยากเหลือเกินคุณผู้ฟังคะ
ใช่ครับ ครับ
ใครจะไปทำได้ทุกเรื่อง <laughs> เรื่องนี้ดีกว่ามีคุณผู้ฟังบอกว่าอยากแชร์เรื่องของกลโกงมิจฉาชีพแบบพี่กวง
ใช่ครับ แอปเงินกู้
เป็นยังไงอะ
บางทีเขาหลอก เขาบอกว่า อ่า แอปเนี้ยกู้เงินปุ๊บ ๆ ๆ ดอกเท่านี้ อ่า เงินทันทีไม่ต้องตรวจสอบ
อันนั้นคือแอปปลอม
ก็ไม่ปลอมหรอก มันก็คือ อ่าเงินกู้นอกระบบแบบหนึ่ง
แต่ไม่ได้เป็นอยู่บน เป็นเงินกู้นอกระบบไม่ได้อยู่ในที่เป็นแบบไม่ได้เป็น
แบบ ใช่
official ที่เราเห็นว่าเป็นแบบแบบที่เรารู้จักโฆษณาดีๆอะเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
เขาบอกว่าคนรู้จักอะโดนมาโหดมากเช่นกู้สามหมื่น
อืม
จะให้หนึ่งหมื่น
อืม
ที่เหลือสองหมื่นบอกเป็นดอกบ้า
อืม นี่แหละ เขาจะคิดเงี้ย อืม
บ้า
อืม
กู้หมื่นดอกสองหมื่นเหรอ
ไม่ใช่ อืม แล้วพวกนี้จะเป็นอย่างงี้
ก็คือกู้สามหมื่นหักดอกไว้ก่อนเนาะ
แล้วก็จ่ายไปเถอะ จ่ายเท่าไรก็ไม่หมด
และจะกำหนดเวลาจ่ายคืน
อืม
ถ้าจ่ายเกินสองโมงคิดเป็นค่าปรับ
อืม
เฉลี่ยวันละห้าพันถึงเจ็ดห้าถึงเจ็ดพันบ้า
อืมคือตั้งขึ้นมาเอง
ถ้าไม่จ่ายจะโทรไปหาคนรอบข้างอ้างว่าเราเอาเบอร์โทรศัพท์ให้เพื่อค้ำประกันคนรู้จักจ่ายไปเกือบแสนภายในสองอาทิตย์
เห็นไหมล่ะ เกินเตือนต้นไป สาม เท่าตัวแล้ว
บ้า
อืม
ก็เลยแนะนำให้เขาไปแจ้งความแล้วก็บอกเขาว่าไม่ต้องจ่ายส่วนคนรู้จักก็เลยถามกลับมาว่าเออไม่เสียดายเงินเหรอหมายถึงว่าจ่ายไปแล้วอะไม่เสียดายเงินเหรอที่จ่ายไปเพราะคิดว่าถ้าเอาไปโปะ
อืม
ก็จะได้ทั้งหมดกลับ
เขาไม่คืนครับ
ตอนนี้ยิ่งโปะ
อืมผมบอกตรงนี้เลยอืม
คือตอนนี้เขากำไรไปแล้วเราเราเราไม่มีโอกาสได้กำไรหรือเปล่าอ่ะ
อืม
เออเขาบอกว่าบัญชีที่ให้โอนเนี่ยก็จะเปลี่ยนทุกครั้ง
อืม
ส่วนเบอร์คนใกล้ตัวที่มิจฉาชีพโทรหาจะเริ่มขอให้เรา add ไลน์ก่อนแล้วอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลทุกอย่างเฮ้ย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเพราะคนรู้จักเขาก็เลยถึงขั้นกลัวว่ามิจฉาชีพจะมาทำร้ายก็เลยไม่กล้าไปไหน
อืม
แจ้งตำรวจหลักฐานทั้งหมดอะ
ใช่
แต่มันจะสำคัญว่าตำรวจจะรับแจ้ง
อืม
แต่ทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเชื่อว่าน่าจะรับแหละแต่จะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนเพราะบางทีถ้าเขาเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อยๆเออบางทีกระบวนการอย่างเงี้ยเราก็กลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ อืม ใช่ครับ อืม
ว่าจ่ายไปแล้วคือมันมันอยู่ที่ว่ามันมีมันเป็นค่ามัดจำค่าอะไรกันอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะ
อืม ครับ
เฮ้อนะคุณผู้ฟังก็เรียกได้ว่าเขาขยันมาจริงเรียกเขามิจจี้อ่ะดูน่ารักแต่จริงๆมันน่ารังเกียจ
อืม
ไปแต่งเรียกให้ชื่อดีใช่มิจจี้อีพวกมิจฉาชีพเออเนี่ยของแท้เลยใช่ปะ
ใช่ครับ
น่ากลัวจึงเลย
ฉันคิดถึงเธอจนไม่รู้ว่าฉันต้อง